สวัสดีครับ take สอง take สอง บีบีพัท ออร่าพัท ไฟเบอร์เอ็ก ใครที่ทานสามตัวนี้รับรองสุขภาพดี ทานหมดแล้วอย่าลืมสั่งตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับเรนาต้าสายซิ่ง แล้วก็ต่อไปก็งานตัวเอง ฮานอยพิเศษนะครับหาซื้อได้ที่ เว็บบ้านหวย ดอท คอม เท่านั้น ตัวเด่นนะครับศูนย์ใหญ่ ตัวเด่นนะครับสีขาวตัวรองสีชมพูสามตัวศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งโอเค เย็นนี้ถูก ต่อไป สิ่งที่ชอบที่สุดมาแล้ว เทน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  singmall ดูซิวันนี้เราจะได้ iPhone หรือเปล่า เดิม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 เติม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  เติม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 โอ้โหไม่ถึง iPhone ครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ข้าง iPhone น่าจะเป็นของห่วยครับ อุ้ย เตาปิ้งพันห้า เราต้องรีบแชร์ไปที่ Facebook นะครับเพื่อรับ สามสิบห้าบาท ได้สามสิบเอ็ดบาท โอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ วันนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เย้